เลย
อ้าว
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่าต่อไป
แล้วก็สองศูนย์หนึ่ง
เริ่มร้อนแล้วเนี่ย
สองศูนย์สองคืนเลย
ศูนย์ศูนย์สอง
ฟ้าเร็ว
เริ่มร้อนละ ไม่ต้องใส่ชุดคลุมละร้อนละเริ่มกันเองละ เช้าหนาวอยู่ อ้าวต่อไปเราจะไปดูเลขอะไรหนึ่งแปดเก้า โอ้ยอีกสักชั่วโมงหนึ่งอะเออไปนี้จะจบไหมเนี่ย น่าจะเอาให้จบนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาให้จบ
ให้จบเย็นนี้เลย
เอาให้จบเลยค่ะเอาให้จบ
เพราะตอน
จบ
อ่ะอันนี้ก็ไม่ต้องบวกนะไอ้ที่ปีเอาอายุมาบวกกันเนี่ยจะเป็นตัวไหนนะ
ปี
อ่าเอาตัวสองสองสี่นะมาบวกกันนะพวกนี้ไม่ต้องมาบวกมาหารกันอ่าหลังจากที่หนึ่งแปดเก้าแล้วก็มาดูถัดเลขถัดต่อไปก็คือว่าหนึ่งศูนย์หนึ่ง กับหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่า
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าก็คือว่าดูจากหนึ่งแปดเก้าไปนั่นแหละ อ่ามองเห็นไหมโอ้ขอบคุณมากๆเลย
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เย็นนะเย็นนะมีพัดลม
ได้มากเลยประทับใจ
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่
หนึ่ง
เริ่มต้นครึ่งชีวิตใหม่ ชีวิตนี่จะเริ่มใหม่เปลี่ยนใหม่ถ้าเป็นเป็นด้านบวกเนี่ยเห็นไหมเป็นด้านบวกก็เป็นเรื่องความคิดเปลี่ยนแปลงเลย
สองอันเลยใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นด้านลบก็คือว่าการกระทำเนี่ยเปลี่ยนแปลงเลย เนี่ยการกระทำเปลี่ยนแปลงเลย การกระทำเปลี่ยนแปลงเป็นคนหน้ามือเป็นหลังมือเลยเหมือนกันอาตมาไปไหนแล้วแผ่นอาตมาเนี่ย อาตมาเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เนี่ยเรียนรหัสชีวิตเนี่ยประมาณ สองพันห้า สองพันหก ระหว่าง สองพันห้า สองพันหก สองพันเจ็ด เนี่ยอาตมาก็จะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งเห็นไหมสามสิบสี่นะสามสิบสี่
หน้ามือไปหลังมือหลังมือมา
อ่าใช่ อ่า
หลังมือ
สามสิบสี่ความคิดเปลี่ยนเลยนะอายุ สองพันหก เนี่ยอาตมาเริ่มเป็นครูบาอาจารย์เริ่มถ่ายทอดสอนแล้วก็ สองพันเจ็ด เห็นไหมอายุสามสิบห้า สองพันเจ็ด เนี่ยอาตมาเริ่มแบบว่าขึ้นไปสอนในมหาลัยใครที่ตกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์หนึ่งโอ้โหปีนั้นน่ะเขาเรียกว่าวิญญาณครูนะหรือว่าอะไรนะกูรูอะไรมานะ กูรูอะไรมาเนี่ยโอ้โหมันแบบว่ามันไม่กลัวฟ้ากลัวดินนะปกติเป็นคนขี้ขลาดขี้กลัวเขาจะให้ไปสอนตามมหาลัยเขาจะไปให้สอนที่โน่นที่นี่กลัวหมดเลยแต่พอมาเจออะไรนะหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งปีนี้ว่าโอ้โหแบบว่า อ่าเออแม่นแม่นแม่นอันนี้ของใหม่อ่ะอันนั้นดีว่ะ อ๋อเอามาหมดเลยโอเค
เบลมีเบลมีทั้ง
ไว้ก่อน
โอ้ยมีไฮไลท์แล้ว
ชีวิตเลย
ได้มีไฮไลท์ละใช่
เบลมีชีวิตถึงเก้าเก้าสิบ
อ่าเข้าใจไหม
เก้าสิบสามปี
มันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงอ่าจุดเปลี่ยนแปลงความคิดการกระทำเป็นคน
เบล เก้าสิบสามปี
ครูที่ก่อนหนูจะเปลี่ยน
ที่กล้า อ่าอย่างกับคนเราเนี่ยสมมติว่าตอนหนึ่งแปดเก้าเนี่ยมันเป็นอีกคนหนึ่งนะแต่พอคนมาเจอเราหลังจากหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมันเป็นอีกคนหนึ่ง เป็นไหมเป็นไหม
เป็น
ของเราสามสิบเอ็ดกับสามสิบสองนี่เปลี่ยนไปคนละคนเลยใช่ไหม อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นปีที่บรรลุธรรม ใช่ป่ะ
โอ้
บางทีเราดูคนบรรลุธรรมไม่บรรลุธรรมดูตรงไหน
เดียวบน ไม่รู้ตลอดเลยอ่ะ
ฮะผ่านแล้วยัง
เขามีหนึ่งเก้าห
ศูนย์หนึ่งเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ใช่นั่นก็ก็ก็ปีแล้วปีถัดไปหนึ่งเก้าหนึ่งถ้าปีเราจะดูปีแรกไง
เปลี่ยนไปหลายคนหลายรอบเลย
แปลว่า
ถ้าปีแรกเนี่ยมันเป็นปีที่ว่าตัวเปลี่ยนแปลงถ้าปีแรกเราไม่เจอคนไม่เจอ
ต้องเป็นเปลี่ยนแล้วนะ ทุกคนนิสัยไม่ดี
มันยังไม่บรรลุธรรมก็ต้องรออีกเก้าปีรออีกเก้าปีเก้าปีเนี่ยแต่
ดีขึ้นเรื่อย
แปลว่าแปลว่าเขาก็จะแปลว่าเขาจะอยู่ในวังวนพวกนี้เลย
ใช่ใช่ใช่แต่แต่อันแรกเนี่ยมันเกิดจะเป็นเปลี่ยนแปลงมันจะบรรถ้าบรรลุธรรมก็บรรลุธรรมปีแรกละอ่าแล้วก็เราสังเกตที่แต่มาว่า <coughs> อะไรนะใครที่ตกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเวลาจะมาเจออะไรนะพวกรหัสชีวิตพวกตัวเลขพวกเลขศาสตร์พวกหมอดู
ไม่มีแปดเก้า
พวกอะไรเนี่ยมันมาแรงมันจะมาปังๆเลยสมมติว่ายกตัวอย่างเมื่อกี้คุณปูเป้เห็นไหม เขาเขาทีแรกเขาก็ไปเรียนหมอดูหมอดูแต่สุดท้ายเขาไม่ชอบหมอดูมาชูสุดท้ายวนไปวนมาอ้าวก็มาเจอนี่เจอเอามาเจอตัวเลขเอาพอดีเมื่อก่อนอายุยี่สิบกว่าไม่ชอบตอนนี้อายุสี่สิบแล้วข้างบนเขาก็เฮ้ยคุณต้องมาสายนี่นะถ้าเขาเป็นตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าตอนนี้ไม่แน่เขาจะปังไปดังไปใหญ่ละแต่คือว่าเขาไม่ยอมทำ
เขาหนี เขาไม่ยอม
เออเนี่ยสุดท้ายข้างบนเขาต้องบีบบีบให้มันมาเจอนี้ต่อช่องนี้แล้วเออสังเกตไหมเวลาที่ภาษิตที่บอกว่าเราเกลียดอะไรเราไม่ชอบอะไรสุดท้ายเขาก็จะทำให้เราต้องมาเรียนมารู้อันนี้เออ
มาช่องนี้อีกแล้ว
อันนี้แหละหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยชีวิตแต่มาเริ่มประมาณสองพันหก สองพันเจ็ดแต่มาเริ่มมาเปิดคอร์สหนึ่งถึงสามหกรุ่นจนถึงรุ่นสิบสี่ สิบห้า <coughs> ก็เจอปัญหาอุปสรรคมันก็ปิดไปใหม่แล้วก็มาเริ่มเปิด รุ่นใหม่ประมาณสองศูนย์หนึ่งแปด ก็เริ่มสตาร์ทใหม่ เนี่ยชีวิตมันเหมือนกับมีการหยุดและการเริ่มต้นหยุดและการเริ่มต้นหยุดและการเริ่มต้นวนเวียนไปอย่างนี้แหละแต่มันอยากเป็นการเปลี่ยนแปลงไปขยายใหญ่ขึ้นงานหรือว่าอะไรทุกอย่างมันจะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรนะ
ของของผมนี่มีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแค่สามรอบครับรอบหลังจากนั้นปุ๊บจนถึงจนถึงแบบแก่ๆเลยเนี่ยมันจะ
อืม
ๆ
รอบเก้าเนี่ยมันจะกลายเป็น
เป็น
หนึ่ง
สองแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหมดเลยอาจารย์มัน
สอง สอง อ๋อใช่อันนั้นอันนั้นไม่เท่าไหร่เราไม่ต้องสนใจแล้วเราสนใจตรงหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งก่อนอ่า
คืออะไร
ใช่ใช่ค่ะของหนูมันเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วอีกรอบหนึ่งมันก็เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่า ใช่แสดงว่า
แล้วแล้วหนูต้องนับตั้งแต่หนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าหนูนับแยกกันเลย
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
มันมันมีทั้งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ๋อหนึ่งศูนย์หนึ่งด้วยเหรอ
ความคิดเนี่ยความคิดความคิดการกระทำใช่ไหมเนี่ย
ด้วย ใช่ความคิดมีทั้งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อันนี้อันนี้หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งมาถึงนี่ปุ๊บเป็น
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วมาตรงนี้ข้างหลังไม่เป็นเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมอ่า
แต่ เป็นเป็น ยาวเลย
ใช่ใช่แสดงว่าอายุสิบสองถึงอ่ายี่สิบเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปอีกคนหนึ่งแล้วนะอ่าความคิดเปลี่ยนมาเปลี่ยนอีกประมาณยี่สิบเอ็ดเนี่ยอ่า
ตั้งแต่สิบสอง แล้วก็มาเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนอีกทีอะค่ะ
เปลี่ยนอีกใช่เปลี่ยนอีกแต่แต่ใช่เปลี่ยนอีก
เปลี่ยนตั้งแต่สิบสองเลยนะ
อ่า
แล้วแล้วที่เราดูว่าคนบรรลุธรรมนี่เราดูจากตัว
อ๋อนี่ไงอ๋อลืมบอกไปเลขหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ย
เปลี่ยนตั้งแต่สิบสองเลย
ปีนี้อ่ะเราจะไปเจอครูบาอาจารย์ไปเจอเพื่อนไปเจออะไรสหธรรมิกที่ดีอันนี้จะเจอเร็วๆเจอคนอะไรเจออะไรมันสุดมาถึงตรงนี้แหละแต่พอมาหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมันจะเหมือนว่าเจอคนดีเจอครูบาอาจารย์เจอกูรูเจอเพื่อนเจออะไรที่ดีๆแบบว่าเจอคนใหม่เลยมันเหมือนกับล้างไพ่ใหม่เลยอ่ะเออเหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยจะมาเรียนหนุนเรียนนี่เรียนนั่นเรียนนั่นพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บหยุดเรียนเลยแต่พอมาเจอปีหนึ่งเก้าหนึ่งปุ๊บเราคนของเราเนี่ยกับคนเก่าเนี่ยชุดเก่าเนี่ยโละกันไปเลย เราก็ไม่ได้คบไม่ได้ใครไปมาหาสู่เราก็จะไปไปมีแบบว่าในวงการคนใหม่
เราเลย
อืมบ่อย
ยาว
ยกตัวอย่างเมื่อก่อนเนี่ยอาตมา
มีทั้งบวกและลบ
อายุถึงประมาณตอนเนี้ยอาตมาอยู่ไต้หวันก็กิจนิมนต์สวดมนต์
ให้สะใจกันไปเลย
งานศพงานอะไร เกี่ยวกับอยู่วงเวียนเป็น
อยู่กับพี่ด้วย
พระจีน
เราอยู่ด้วยกัน
มหายานเนี่ยแต่พอมาหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่ป๊บมันเปลี่ยนไปละ
ไปอยู่ด้วย เป็นคอมมิวนิสต์นะ
แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ด้วย
เราไปหน่วยอะไรวงการเนี่ยวงการนวดวงการแพทย์วงการหมอ
สองสอง
เนี่ยมันเปลี่ยนกันเลยมันอยู่คนละ วงการกันละ วงการบำบัดวงการรักษา มันมันมันเปลี่ยนกลุ่มเลยอ่ะเปลี่ยนกลุ่มกลุ่มโซนเลยอ่ะทำนองนี้แหละ
โอ้ผมดูอยู่
อืม
สองสามสี่ก็จริง
พอพอพอเข้าใจไหมหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
อ่า แล้วก็มันอ่าเราไปดูนะหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยเราไปถอดไปเรา search ดูใน Google อาจารย์มั่นหลวงปู่มั่นหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่อ่าเท่าไหร่ไม่รู้รวมแล้วเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเหมือนกัน อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเหมือนกันรวมได้แล้วหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง รหัสหลวงปู่มั่น
ที่เริ่มอยู่
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
น่าจะ
แล้ว
ไป
โอโซโอโซโอโซที่อินเดียที่อาตมาพูดเนี่ยอันนั้นก็เหมือนกันมีเลขหนึ่งหกตัวกันนะหนึ่งเก้าสามเก้าหรือว่าอะไรนะรวมแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยพวกนี้คือว่าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยคือเป็นวิญญาณผู้นำยุคสมัยใหม่นะยุคเนี่ยยุคห้าจี
มีการผู้นำ
เนี่ยยุค สองพัน ปีเนี่ยนะ ยุค ห้าจี ยุคหลังปี สองพัน
อ๋อ
คนที่เจอเจอหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยจะเป็นคนเจอจะจะจะเจอแบบไหนจะค้นพบตัวเองนะอ่าแล้วก็รหัสโค้ดอันเนี้ยรหัสชีวิตเนี่ยที่เราว่าเนี่ยอาตมาทำไมถึงต้องใช้ใช้หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นโค้ดเพราะอะไรป่ะเป็นตัวที่ว่าอ่า
อืม
มันคล้ายๆเราเราจะค้นพบตัวเองอ่ะ เหมือนพระพุทธเจ้าแม้ท่านท่านไปเรียนสิบหกศาสตร์มาแล้วสุดท้ายก็ไม่บรรลุธรรมสุดท้ายต้องมานั่งอยู่ใต้ใต้ต้นโพธิ์ปุ๊บอธิษฐานจิตเจ็ดวันเจ็ดคืนถ้าไม่หรือว่ากี่วันกี่คืนไม่ลุกไม่สำเร็จพระผลนิพพานจะไม่ลุกจากที่นั่งปุ๊บเห็นไหมก็ปุ๊บบรรลุธรรมเลยเปลี่ยนแปลงเลยตอนอายุ อะไรนะ แสวงหาธรรมะ ภาษาจีนว่าครูซิวนะทรมานตัวเองทรมานสังขารห้าหกปีกว่าจะมาเจอตัวเองโอ้โหมันก็แค่นี้เองไปหาตั้งไกลไปหาครูบาอาจารย์สุดท้ายก็ไม่เจอสักทีนะ
แล้ว
คือว่า
มันเป็น
มันเป็น
มันจะมา
ฮะ
คือมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ
ไหน
มันจะเป็นแบบหลังจากเจออันนี้แล้วมันจะกลายเป็นอันนี้
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วเจออันนี้ปุ๊บมาเจอนี่เห็นไหมสังเกตที่เราบอกว่าตอนนี้เราจะเจอปัญหาสารพัดปัญหาทั้งความเกิดความแตกความตายความไม่เที่ยงอย่างไรพระพุทธเจ้าถึงถึงทำไมถึงหนีออกจากวัง
เจอแบบเนี้ย
เพราะท่านอะไรนะเสด็จไปข้างนอกปุ๊บไปเจอคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย โอ้โหไอ้นั่นเป็นคนตายเอ้าคนเรามันต้องตายด้วยเอ้าคนเรามันต้องแก่ด้วยคนเรามันต้องเจ็บอ้าวมันก็ต้องเป็นเหมือนกันทุกคนหมดอ่ะโอ้กลับไปกลับไปวังปุ๊บนอนไม่หลับแล้วเครียด เลยอะไรนะหนีออกมาเลย อันนี้ก็เหมือนกันเราเราเนี่ยบางทีเราเจอแล้วปัญหาเจอการงานเจอธุรกิจเจอครอบครัวเจอทุกสิ่งทุกอย่างปุ๊บเนี่ยพอมาถึงปุ๊บเนี่ยอ่าแล้วก็ภาษาพระเขาเรียกว่าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะ
เอาเขาอยู่
ปีเนี้ยปลงละปล่อยละวางละอ่า
มา เพราะคุณหมอโทรมาก็เจอแล้ว
เบื่อละคือว่ามันไม่อยากจะเอาอะไรละเอาตัวเองเป็นอะไรละรักตัวเองขึ้นละ
เดี๋ยวสาม
ทำนองนี้แหละ
ขอถามอาจารย์หนะครับ
อ่าได้ได้
สองเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนี่เห็นเห็น
ทำไมสองเก้าหนึ่ง
เห็นโปรตุ้ยก็บอกว่ามันเป็นวิญมีวิญญาณอะไรนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นอีกข้ออีกรอบหนึ่งสิสองเก้าหนึ่งสองเดี๋ยวต่อต่อต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะคุยอ่า
วิญ ไม่เกี่ยวอะไรนะ อ๋อ อ๋อ
อันนั้นอ่าวิญญาณนั้นเดี๋ยวจะคุยต่อสองเก้าหนึ่งสองโอ้โหจะไปเร็วแล้วจะไปเร็วแล้ว <laughs> ไว้นะเดี๋ยว
<laughs>
ก็พูดง่ายเป็นเลขที่นี่แหละปลงปล่อยวางเห็นอะไรทะลุไปหมดละ ถ้าว่าทางถ้าเป็นภาษารอเก้าเรา อะไรนะโครงการนั้นนะช่างของมันเพลงของจ้าจ๋าเลยว่าจ้างมันเตอะจ้างมันเตอะอะไรก็ช่างหัวมันช่างหัวมันไปไม่ต้องไปสนใจเรื่องละเอาเอาตัวเราเองอะเราเริ่ม หายตัวเราเองละ ก็เหมือนกันที่จะมาบอกเนี่ยปีไหนนะถ้าเราเจอคนที่หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ปีนั้นน่ะเขาจะพยายามค้นคว้าตัวเองจะไม่สนใจคนอื่นละจะพยายามไปศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมเจ็ดคืนเก้าวันไปหาครูบาอาจารย์นี่ไปนี่แบบพยายามจะค้นคว้าให้เจอเหมือนกับว่าหนึ่งแปดเก้าเนี่ยมันจะเหมือนคนเดินติดถ้ำ มืดตึ๊บเลยอ่าเหมือนกับเด็กที่มันอยู่ในในถ้ำสิบสามหมูป่าอ่ะไหมเข้าไปป๊บโอ้โหไฟฉายก็ค่อยๆหมดไฟโทรศัพท์ก็ไม่มีติดต่อใครไม่ได้มืดตึ๊บเลยไม่มีทางออกแต่พอเลยนะมีคนดำน้ำดำดำดำน้ำมุดไปโอ้โหไปเจอ มุดขึ้นมาป๊บส่องไฟฉายป๊บโอ้โหเป็นไงบ้างรอดแล้วกูมีแสงสว่างแล้ว อ่าเจอทางออกแล้วมีคนจะมาช่วยแล้วอ่านี่แหละหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยอ่าหนึ่งแปดเก้านี่ถ้าใครไม่รอดก็เนี่ยบางอาจจะโอ้โหแบบเครียดจนแบบว่าจบกันเลยไอ้พวกที่สังเกตนั้นโดดตึกตายฆ่าตัวตายหรือว่าเอาไม่รอดเนี่ยพวกนี้บางทีมันเหมือนกับว่ามัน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 จนละมันมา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 แบบว่ามันจนตอกมันไม่อยากจะอยู่แล้วมันเบื่อมันเครียดมันเลย
เบื่อ
<coughs> อันนี้มันไม่เจอคน ช่วย
การ
ส่องตะเกียงให้ส่องแสงสว่างให้
การที่มีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเยอะๆเรียงลงมาข้างล่างเนี่ยมีกับกับคนที่ไม่ค่อยมีมีอยู่บางช่วงนี่หมายความว่าไงครับอาจารย์หมายถึงว่าคนที่มียาวๆนี่คือทั้งชีวิตเขาต้องเดินทางหาทั้งหมด
อ่า อ๋อไม่ใช่ไม่แน่เราจะนับปีแรกก่อน ปีแรกเนี่ยถ้าเขาบรรลุธรรมปุ๊บปีสองมาก็จะจะบรรลุธรรมเนี่ยมันมีธรรมบรรลุธรรมทำไมพระเจ้าเออทำไมสายธรรมะเรามีมีขั้นเลยนะโสดา
ก็ไม่มี อ๋อ
สกิคาอนาคาอรหันต์ไม่แน่ตอนที่เราเจอหนึ่งเก้าหนึ่งปีแรกปุ๊บอ๋อน่าจะได้แล้วโสดาอีกเก้าปีโอ้ขยันปฏิบัติธรรมหมั่นเพียรได้แล้วอนาคาอ๋อก็เก้าสุดท้ายเนี่ยโอ้โหอรหันต์เลย
อ๋อ แปลว่าคนที่ยาวๆนี่คือการฝึกแต่ละปีเก้าปีแล้วคนที่มีแค่ช่วงกึ่งกลางแล้วก็ไม่มีอีก
ใช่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 
อาจจะบรรลุแล้วไป
เลยเหรอครับ
ไม่มีอาอาจจะไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเราผ่านไปแล้ว
แปลว่าเขาเขาเขาอาจจะสอบผ่านไปแล้ว
เราสอบผ่านละ สอบผ่านแล้วอย่างกับเนี่ยมือของคุณคุณคุณ
อ๋อ
นี่
คุณคุณอะไรนะ
เบลเก้า
คุณเปียวเนี่ยไหมมันหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเห็นไหมแค่ปีเดียวอันไหนที่เห็นแวบหนึ่งเมื่อกี้
ยัง นี่นี่นี่
<laughs> ทุกปีเลยครับ
อันนี้ใช่ไหม
ไล่มาเนี่ยค่ะ
อ่า
แล้วก็เนี่ยค่ะ
นะหนึ่ง
เก้า
สามเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งยาวเลยไหมเออยาวเลยโอเคนะ เมื่อกี้ใครไม่รู้ฮะ
ของผมของผมครับอาจารย์ที่มีแค่
แค่สองปีสองสองรอบ
มีแค่สามปีครับ
สามปีสามปีใช่ไหมเออแค่สามรอบงั้น
ใช่ครับ
นี่ก็ยาวเลยใช่ไหมเออเดี๋ยวเราจะขีดเราจะมีขีดแล้วนะ
แล้วคือ นี่ครับอาจารย์
โอเคต่อไปเดี๋ยว
อืมไม่
อันนี้ดูเอามาให้ตมาแผ่นหนึ่งแล้วของเรา
ทำคนเดียวเนี่ย ค่ะต้องขอโทษด้วยค่ะไม่ใช่คน
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งมาสองแปดใช่ของเรานี่ต้องอ่ะนะประมาณสิบแปดปีหนึ่งรอบสองรอบสามรอบเนี่ย
พี่ทักมาทำร้ายใช่ไหม
รอบสุดท้ายนี่คือรอบ
รอบสุดท้ายเป็นสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งละอ่า
รอบสุดท้ายนี่คือ
ไม่มีละ แสดงว่าน่าจะบรรลุธรรมละเออสองสองแปดละเออ
<laughs> ไม่ไม่ อ๋อคือคืออย่างไงอ๋อ
เอ๊ะแล้วใครมาเลย อ๋อเอาหลานหลานมานี่
ช่วงนี้ไม่
โอเคต่อไป อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งพอแล้วนะ
ครับ
อ่าในรุ่นของเราเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษเลยนะ เราจะมาคุยถึงรุ่นสิบเก้าอีกเนี่ยนะทำไมพิเศษรุ่นนี้ที่แรกจะมาก็จะไม่จัดแล้วนะพอไม่จัดปุ๊บที่บอกว่าเนี่ยหลวงพ่อครูบาวินเอ่อนะเจ้าพระครูวินัยเนี่ยเลขาเจ้าคณะจังหวัดเมืองกาญมาถึงที่นี่เลย มาถึงนี่เราเลยก็บอกว่าเฮ้ยอาจารย์เอ่อถามให้ลูกศิษย์มาถามว่าอาจารย์จะเปิดคอร์สสอนนวดอะไรเมื่อไหร่อาตมากำลังหลับอยู่ที่เตียงสะดุ้งตื่นไหมใครมาเคาะประตูอาตมาก็ช่วงนี้ไม่เปิดนะไม่ไม่ปิดละแล้วอาจารย์ว่าเดี๋ยวจะฝากลูกศิษย์มาเรียนทั้งสองคนพออาตมาถอดรหัสชีวิตให้ท่านปุ๊บท่านเลยติดใจว่าไม่ได้เดี๋ยวจะเอาลูกศิษย์มาเรียนสักห้าคนอาตมาว่ามีแล้วรอบนี้น่ามีแววงั้นโอเคอาตมาก็สงสารนะโอ้โหหลวงพ่อจะส่งลูกศิษย์มาก็กลัวหลวงพ่อใส่สตังค์เยอะอาตมาเลยว่าเอ๊ะเวลาปรับปรับโหมดเนี่ยแค่แค่อะไรนะ เจ็ดวันเท่านั้นละเอ๊ะมันจะมีใครมาไหมมีมาไหมมาเออเราก็ส่งขึ้นไปเลยว่าพอส่งขึ้นไปปุ๊บนะโอ้โหคนนั้นคนนี้โทรมาเยอะเลยแต่ที่โทรมาเนี่ยเนี่ยมันก็มีมีบุญแต่กรรมมันบังอะไม่บางว่าโชเฟอร์เจ็บบ้างป่วยบ้างไม่มาเราก็ไม่รู้จะทำไงเนี่ยคนที่คนที่ไม่ตัดไม่เจตนามาก็มาอย่างเงี้ยนะสุดท้ายก็ยังแปลกๆอยู่ว่าเอ๊ะมันหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมันเป็นคอร์สนี้คือว่าเหมือนกับครูบาอาจารย์ถีบส่งมา
ท่านท่านที่เออที่อยู่ไซโยก
เลย
ที่อยู่ไซโยก
เลย
เจ้าหลวงพ่อที่อยู่ไซโยก
ไม่รู้หลวงพ่อของอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คนละที่อ่าหลวงพ่อ
อ๋อ
ดู
ของของทางนี้พระครู
เป็นเป็นเป็นนาคหลวงสมเด็จพระเทพครับ
อ๋อ
อืม
ให้สายเก้ามา
อ่าใช่สายสายเก้ามาสายเทพมาใช่ก็
ลูกเทพรุ่นลูกเทพ
แต่มาว่าเอาละยังไงได้กี่คนก็เอากี่คนมีสอนก็สอนสอน
พระอาจารย์งั้นงั้นงั้นพวกเรารุ่นลูกเทพป่ะ
ลูกเทพจะลูกโอ้โหรุ่นกูรูส่งมาอ่ารุ่นกูรูได้ทีมมานะส่งมา
ก็ของพระอาจารย์มีเลขเก้าด้วย
ใช่ใช่นั้น lucky number นั่นน่ะอาตมาเลยชอบอันนี้แล้วรุ่นสิบเก้าเดี๋ยวมีแต่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหมดเลยโหรุ่นนี้
อ่า มันก็เกิดหนึ่งสิบเก้าน้องเอ๊ะ
มันบังเอิญอ่าใช่
ของน้องเขาก็สิบ
อันนั้นใครเกิดสิบเก้า
ใช่ป่ะของน้องสิบเก้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เกิดวันที่ยี่สิบสี่
อื
อืมโอเคต่อไปเรามาดูเลขต่อไปอ่ะลบกันเดี๋ยวเราจะเริ่มขีดเส้นแล้วนะอ่าก็รุ่นสิบเก้านี่เป็นรุ่นพิเศษนะรุ่นแบบว่าไม่มีในในในอยากจะจับมันมันเอาออกมาเพราะว่ามันเป็นเลขที่ชอบ แล้วก็เป็นรุ่นที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรต่อไปจะได้เปิดสอนอีกเมื่อไหร่
ก็เขาให้เป็นแบบนี้
กำลังเป็นจุดที่กำลังเริ่มต้นด้วยนะของปีใหม่ด้วยนะตรุษจีนด้วยวันครูด้วยเห็นไหมมีวันครูวันที่สิบหกเห็นไหม
ใช่ double double
double หลายหลายอย่าง
อ่า
ลงพอดีกันเลยอ่า
ของพี่ชัยนี่หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเทียบเลยด้านหลัง
ใคร
ของพี่ชัย
ใช่เขาเจ้าเขาออกมาเลยไง
อ่า สามศูนย์สามดูที่สามศูนย์สามอยู่ตรงไหน สามศูนย์สามนี่ให้ดูเลขสุดท้าย สมมติว่าสามศูนย์สาม อ่าสามศูนย์สาม สามศูนย์สามอ่าตัวสุดท้ายนี่เอาสามศูนย์สามตอนนี้เป็นสองหนึ่งสามอ่าหนึ่งสองสามหรือว่าอะไรนะอ่าเราดูตัวสุดท้ายของสามศูนย์สามอ่าดูซิอยู่ตรงไหน
ตัวแรกเลย อืม
อืม
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายของสามศูนย์สาม
ตัวสุดท้ายไม่ดูตัวแรกนะ อย่างเขาเขาอิงอิงนี่คนที่มีสามศูนย์สามนะคุณอิงเห็นไหม ดูตัวนี้เลยที่สามศูนย์สามไหมอันนี้สามหนึ่งสี่เนี่ย ตัวนี้เออเออตัวตัวนั้นก็ได้นะ
สามสาม
อันนี้สามสองหนึ่งสามสามสามศูนย์สามไม่มีเลยแผ่นนี้ อ๋อสามศูนย์สามนี่อ๋อนี่มี มีมีเก้าปีตอนนี้เป็นหนึ่งสองสามแล้วอันนี้เก้าปีใช่ไหม
ของผมมีที่เจ็ดสิบครับ
อ่าอันนี้นี่นี่
อืมครับ
สามศูนย์สาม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 
มันก็จะอยู่แถวเดียวกันนะจริง
อ๋ออันนี้ถ้าลืมไปนะถ้ามันอยู่ด้านล่างเนี่ยให้ดูตัวเลขข้างบนอ่าถ้ามันอยู่ข้างบนลงไปให้อยู่ด้านล่างอ่า
บนสุด
อืมเอ๊ะทำไมสามหนึ่งสี่เหมือนกันสามเก้าหนึ่งสองสาม
ดูสองแผ่นเลยใช่ไหมอาจารย์ครับ
อีกแผ่นหนึ่งอะฮะ
สองแผ่นบวกกันไหมครับ
ใช่ใช่ไม่ไม่ต้องบวกไม่ต้องมาบวก อันนี้นี่สามศูนย์สามสามศูนย์สาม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 อันนี้มาดูตัวนี้
ทำไมมันห่างจัง
อ่า
อ่าใช่อ่าโอเคตรงนี้อ่ะตรงนี้มีมีตรงไหน
สองศูนย์สามมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
เหมือนจะปรับ
ทำไมเรามีตั้งหลายแผ่นของใคร
พัฒนาตัวเอง
พัฒนาตัวเอง
เออใช่แค่สองแผ่นนะ
ไม่
สามศูนย์สามตัวแรกตัวตัวข้างล่างของตัวแรก เห็นไหมสามศูนย์สามสามศูนย์สามตัวนี้มีหนึ่งสองสามละเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยดูตัวสุดท้ายเนี่ย อ่าเจอไหมเจอไหมว่าคุณลุงสามศูนย์สามสามศูนย์สามสามสามตัวสุดท้ายแล้วตรงนี้เป็นอ่าหนึ่งสองสามโอเคใช่แต่ของเรานี่สี่สิบสามเห็นไหมอืม
ทำไมมันต่างจังเลยอะคะ
อันนี้ ฮะโอเค
สามศูนย์สามไหน
สามศูนย์สามสามศูนย์สาม
ไหน
มันต่างมากเลย
สามศูนย์สามสามสามนี่เป็น
ไหน
ห้าขวบกับเก้าสิบเจ็ดขวบ
สามเก้าหนึ่งสองสาม อายุเท่าไหร่
ขอไฮไลท์
อ่ายี่สิบแปดจนถึงอายุสามสิบเจ็ดใช่ไหมอ่าจะมานี่มาเป็นอันนี้ละโอเคได้ละอันนี้เจอแล้วนะ
นู่นห่างกันมากเลยอันนี้
ห่างกันมากอ่ะไหนดูสิ
ห้าขวบ
สามศูนย์
ไอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ค่ะห้าขวบสามศูนย์สาม
สามศูนย์สามมาตรงนี้มีไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วหนึ่งสองสาม
ก็มาเก้าสิบเจ็ดปีเลย
อ่าแล้วตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าสิบเอ็ด
ตรงนี้เก้าสิบเจ็ดเราขึ้นมาถ้าอันอันล่างถ้ามันอยู่ด้านอันเนี้ยเราต้องดูตัวบน
อ๋อถ้าอยู่ล่างล่างหกสิบเอ็ด
อายุหกสิบเอ็ด อ่านะถ้าอยู่ด้านล่างนี่เราดูดูดูข้างบนข้างล่างสุดอ่า
อ๋อ
หนู มีอันเดียวค่ะ
นี่เนี่ยสามศูนย์สาม สามศูนย์สามมานี่หนึ่งสองสามละใช่ไหมมาถึงอายุเอ่อเอ่อสิบเจ็ดใช่ไหม อ่าเนี่ยสามศูนย์สามมานี่หนึ่งสองสามโอเคนะ
ห้า
อันนี้อันนี้ห้าขวบสามศูนย์สาม
มีอันเดียวค่ะ
ก็มานี่ก็ถึงอายุสิบสี่เอ่อสิบสามสิบสี่ก็เปลี่ยนเลยใช่ไหมโอเค
ถอยหลัง
เจอไหมหาเจอไหมเดี๋ยวจะมาจะอธิบาย
ยี่แปดยี่เก้ายี่แปด
นี่สามศูนย์สามสามศูนย์สามสามมาเจอจนถึงอายุ
สามสาม ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าลงมานี่เป็นสิบสองละอายุสามสิบเจ็ดอ่าคล้ายๆเหมือนกับคุณเทพเหมือนกันอ่า
หนึ่งสองสาม ก็
หมายถึงว่าเรา
ในสามศูนย์สามสามศูนย์สาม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 อ่ามาถึง
ได้
อันสุดท้ายก่อน
อายุยี่สิบแปดมาตรงนี้ก็สามเจ็ดเป็นหนึ่งสองสามโอเคอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเจอ
แล้วก็แบบอันนี้มันสูงมากสามห้า ก็ดันขึ้น
ผมเจ็ดเจ็ดสิบครับ
ไหมเจอไหม ของเราหาเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเลยครับ
เจ็ดสิบเลยทำไมแก่น่าดูเลยอ่ะ
ก็ดันขึ้นมาค่ะเจ็ดสิบแล้วก็ดันขึ้น
เออใช่เออสาม
เจ็ดสิบแล้วก็ดันขึ้นไปข้างบน
ลงข้างล่างเลย
อืมอืม
ไม่ลงแล้วก็ดันขึ้นไปไงแล้วก็ดันขึ้น
ไม่มีมีแค่เจ็ดสิบ
ขึ้นไปเรื่อย
นี่ไง
อ่าใช่เจ็ดสิบใช่ดันขึ้นดันขึ้นเจ็ดสิบใช่
ๆมีไหมคะ
ขึ้นมาเป็นสองหนึ่งสามอ่าโอเค
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
ไม่มีใบเขามีใบเดียวโอเค
ผมมีใบ
สามศูนย์สามบ่งบอกถึงอะไรความหมาย สามศูนย์สามนี่ว่า
ดันขึ้น
อ่าเปลี่ยน
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงนิสัย
เปลี่ยนแปลง
นิสัยหรือว่า สันดานหรือว่าบุคลิกภาพเรา อืม สมมติว่าเนี่ยอย่างเราเรายกตัวอย่างง่ายๆของคุณคุณคุณชัยคุณชัยเนี่ยเห็นไหมอ่าตอนเออในสามศูนย์สามไหนเนี่ยไหมสามศูนย์สามพอมา สามศูนย์สามพออายุหนึ่งขวบมาสามอายุสิบขวบก็สามศูนย์สามอายุสิบเก้าขวบก็สามศูนย์สามอายุยี่สิบแปดก็สามศูนย์สามพอมาอายุสามสิบเจ็ดปุ๊บเป็นหนึ่งสองสามแล้ว เห็นไหม
สองหนึ่งสาม
อ่าอ่าหนึ่งอันนี้อันนี้หนึ่งสองสาม
อ๋อ
แสดงว่าบุคลิกเนี่ยตั้งแต่อายุหนึ่งถึงประมาณสามสิบเจ็ดเนี่ย อ่าคุณชัยคือก็คุณชัยไม่เปลี่ยนแปลงเลยเลย บุคลิกยังไงแต่งตัวยังไงมองซองมกซกหรือว่าแล้วก็ยังไงเอกลักษณ์ก็เหมือนเดิมใครเห็นก็เนี่ยพอหลังอายุสามสิบเจ็ดไปสามสิบแปดไปตัวนี้เห็นไหมเมื่อกี้ตรงไหนที่สามสามไหม สามเจ็ดไปเนี่ยไหมอ่าเมื่อกี้สามนี่แหละไหมประมาณสามเจ็ดสามแปดไปเนี่ยเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลย นึกภาพได้อย่างตัวเอง ตัวเราเองเข้าใจไหม
แล้วของหนูมันตั้งแต่ห้าขวบ
อ่า โอเคของเรานี่โอเคห้าขวบสมมติว่าของเราความอันนี้เป็นด้านของด้านการกระทำใช่ไหม
ค่ะ
สามศูนย์สามนี่ของเรานี่ เอ่อตรงไหนอันนี้ห้าขวบมาจนถึงสิบสามขวบเนี่ยหนึ่งบุคลิกดีไม่ดีตอนนั้นเงียบไม่กล้าพูดไม่กล้าจาไม่อะไรหรือว่าแต่พอมาอายุสิบสี่ขวบโอ้โห เอ่ออะไรนะกระโดดโหนโลดเต้นหรือว่าไปเป็นคนที่เป็นอีกคนหนึ่งไม่เหมือนกัน
ของผมนี่เจ็ดสิบปีแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกแล้วก็อีกอันหนึ่งนะพอพอมาอันนี้สองหนึ่งสองสามใช่ไหม
ค่ะ
หนึ่งสองสามเห็นไหมพอหนึ่งสองสามเนี่ยอายุสิบสี่มาถึงระหว่างอายุ อะไรอะไรยี่สิบสอง ก็เป็นอีกบุคลิกหนึ่งละพอมานี่ก็เป็นอายุยี่สิบห้าก็เป็นอีกอันหนึ่งละพอเป็นอันนี้ป๊บเห็นไหมสองหนึ่งสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งสาม
ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไหนไหน สองหนึ่งสามสองหนึ่งสามยาวเลยไม่เปลี่ยนละหลังจากอายุยี่สิบยี่สิบสามไปเนี่ยเหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนละตอนเนี้ย
ก็คือเปลี่ยนสองรอบก็เปลี่ยนตอนห้ามาถึงสิบสามเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้
อ่าเปลี่ยนใช่ใช่ใช่ ใช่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 
ก็เปลี่ยนนี้ก็มาเปลี่ยนตรงนี้
เราเปลี่ยนแค่
ดีเราก็ไม่เปลี่ยนแล้ว
อ่าใช่ตอนนี้ไม่เปลี่ยนละคือว่า
พออายุยี่สิบสามก็ไม่เปลี่ยนเลยอ๋อ
อ่าอ่าสันดานนิสัยบุคลิกเอกเขาว่าลักษณะ อะไรนะเขาว่าเอกเอกคตาหรือเอกลักษณ์หรือว่าอะไร
มันมีความ
นิสัยอะไรเนี่ยไม่ไม่เปลี่ยนละอ่าใช่ลักษณะอะไรเนี่ยของเราเอามาให้อาตมาดูดิ
ลักษณะ
ลักษณะความคิดกับลักษณะการกระทำด้วยนะคะ
ใช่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 อ่าบางคนเอ่ออะไรนะเป็นคนไม่พูด ไม่พูดก็ไม่พูดเลยแต่พอเปลี่ยนปั๊บโอ้โหทำไมพูดมากเลยเนี่ยของอาตมาที่ว่าเนี่ยไหม
นี่มันเพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วเองอะก็ไม่เห็นมันเปลี่ยนเลย
สามศูนย์สามเนี่ยอาตมาก็เปลี่ยนเปลี่ยนช่วงไหนเนี่ยสามศูนย์สามนี่
เป็นคน
อายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเหมือนกันนะเห็นไหมสิบเก้าถึงประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะอาตมาตอนนั้นก็เริ่มเปลี่ยนละอายุยี่สิบแปดเริ่มเปลี่ยน
ความคิด ความ ความ
ยี่สิบแปดเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้บุคลิกอาตมาเริ่มเมื่อก่อนอาตมาจะตัว
อืม
เสื้อเนี่ยอาตมาจะใส่สีอาจีอาตมาไม่ใส่เสื้อแบบผ้าจีนเนี่ยอาตมาจะใช้จีวรพม่ามาตัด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 เย็บเย็บใส่ใส่ใส่เอาจีวรใส่เป็นชุดนะแต่ตอนหลังเนี่ยอาตมา
อืม
ยอมใส่เสื้อซื้อเสื้อแบบว่าเสื้อผ้าที่สุดสำเร็จมาใส่แล้วก็มีหลายสีสีดงสีดำสีแดงสีอะไรเมื่อก่อนเนี่ยใส่สีสีนั่นแหละใส่จีวรนะเพราะมันยึดติดมันก็เราต้องเป็นพระเราต้องเป็นจีวรมันอะไรตอนหลังนั้นไม่ค่อยยึดติดแล้วก็เมื่อก่อนอีกข้าวเย็นก็ไม่กินกินมื้อสองมื้อตอนหลังเนี่ยกินข้าวเย็นอีกเออหรือว่าไงเออเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะเออ อ่าเรามาดูของอันนี้ของของใครนะ
วางครับ
คุณกวางคุณกวางนี่เนี่ยอ่าลืมไปเมื่อกี้นะสามศูนย์สาม อ่าสามเก้าอ่าหนึ่งสองสาม อ่าหรือว่า อ่าสองหนึ่งสาม อ่าหรือว่าอะไรหนึ่งสองสามอันเดียวกันนะ เนี่ยเหมือนกันคุณกวางนี่อายุหนึ่งใช่ไหมมันจะมีเลขสามไหมเลขสาม
สามเก้าด้วยเหรอครับ
สามเก้าหนึ่งสองสามสามเก้าหนึ่งสองสาม
อ๋อ
เนี่ยอายุตั้งแต่หนึ่งขวบถึงยี่สิบสี่ขวบเนี่ยหนึ่งบุคลิก อ่าบุคลิกเราหนึ่งบุคลิกเข้าใจไหม
อืม
อายุหนึ่งถึงยี่สิบสี่บุคลิกพอหลังยี่สิบห้าไปปุ๊บเป็นสองหนึ่งสามละอีกบุคลิกหนึ่งละหลังจบมหาวิทยาลัย
แต่
อ๋อ
เข้าใจไหมพออ่าเนี่ย
เลข รหัสตัวเดียวแต่ว่าอนาคตเปลี่ยนแล้ว
อ่าใช่ อ่า ใช่ใช่ใช่พอ
พออนาคตจะเปลี่ยน
พอมายี่สิบห้ายี่สิบสี่สามสิบสี่ยี่สิบเอ่ออะไรนะสี่สิบสาม ห้าสิบสองสองหนึ่งสามหมดเลยสองอ่าหกสิบเอ็ดพอจนถึงอันเนี้ยเจ็ดสิบหรือว่าหกสิบเก้าเนี่ย เป็นสามศูนย์สาม
อ๋อเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง
อีกบุคลิกหนึ่งละตอนนี้ระหว่างอายุเนี่ยหนึ่งถึง ยี่สิบห้านี่ก็เออไม่ใช่ยี่สิบสี่นี่ก็หนึ่งบุคลิกพอหลังจากยี่สิบสี่ช่วงถึง หกสิบเก้าก็หนึ่งบุคลิกหลังเจ็ดสิบไปปุ๊บไม่เปลี่ยนแปลงละ
วันนี้คือดูง่ายเลยนะ
ฮะเข้าใจไหม
อันนี้อันนี้ดูง่ายเลย
เข้าใจเลขนี้ดูง่ายเข้าใจเข้าใจละเนี่ยเริ่มเข้าใจละ
ครับ
อ่าอันไหนใครไม่เข้าใจบ้างคุณลุง เราดูปีไหนอันนี้มันมีสี่ใบกับเพื่อนมันมีเยอะกว่าเพื่อนนะ
ไม่ไม่ตัดออกแล้วค่ะ
ตัดออกแล้วใช่ไหมอ่าเอา
ยึดใบนี้ค่ะ
ดู ยึดใบนี้นะโอเค อืม ในสามศูนย์สามอันนี้ของเราเห็นไหมสามเก้าหนึ่งสองสาม สามเก้าหนึ่งสองสามมาเจอจนถึงอายุสิบแปดเห็นไหมหนึ่งถึงสิบแปดอ่าคุณเจียนี่หนึ่งรูปลักษณะโอ้ตอนนั้นแต่งตัวสวย
ก็มาแล้วเนี่ย
เป๊ะเลยหรือว่าชอบ อ่าอะไรนะผัดแป้งทาลิปทาอะไร
สามศูนย์สามพออายุสิบสี่ก็จะใส่แบบนี้
พอมาถึง
ความคิดนะ
อายุสิบเก้าไม่สนใจละไม่แน่มีแฟนแล้วตอนนั้นอ่ะไม่สนใจแล้ว
แต่การกระทำ เปลี่ยนแค่ความคิด
จะไม่ต้องแต่งตัวอะไรละมีครอบอะไรละนะอายุสิบเก้าไหม
การกระทำความคิด
เปลี่ยนแปลงอะไรไหมเปลี่ยนแปลงจนถึง
อืมก็เป็นฮอร์โมน
ยี่สิบเก้า สี่แปด สามเจ็ดจนถึงเนี่ยประมาณอายุสี่สิบห้านี่แหละอันนี้จะบุคลิกหนึ่งพอมาถึง
ก็นิสัยเหมือนเดิม มาสิบห้า ตั้งแต่
อายุสี่สิบหกก็จะเปลี่ยนอีกละ
แล้วพออายุหก
เข้าใจไหมถ้าเป็นความคิดก็เปลี่ยนความคิดค่าการกระทำก็เปลี่ยนความกระทำนะอันนี้อ่ะสามสามไหน
ก็คือจากเดิมแล้วก็สอง นิสัยเหมือนเดิมยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ
สามศูนย์สาม
การเปลี่ยนแปลงของเรา
นี่นี่นี่หนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสามสามเก้าหนึ่งสองสามสามเก้าหนึ่งสามนี่ของเราก็เหมือนกัน
สองหนึ่ง สองหนึ่งคืออะไรนะ
อ่าหนึ่งถึงอายุเท่าไหร่
เฮ้ย เดี๋ยวก็คล้อยตามแก๊งตัวเอง
ยี่สิบเจ็ดหนึ่งบุคลิกนะพออายุสามอายุสิบแปดมา
ทำอะไร เราชอบ สองหนึ่ง
มาจนถึงยี่สิบแปดมาจนถึงเนี่ยนะอายุหกอ่าสี่หกสิบสามก็เปลี่ยนในบุคลิกหนึ่งพอมาถึงอายุหกสิบสี่
แล้วก็มีสามเข้ามาไง
อ่าละไม่เปลี่ยนละเป็นอย่างนั้นละมันเริ่มลงตัวคงที่ละอ่า
เดิม
อืม
โอเคไหมสามศูนย์สามโอเคไหม อ่าเดี๋ยวเราจะอาจจะได้ขีดเส้นแล้วนะเดี๋ยว สามศูนย์สามนี่สันดานอะไรอะไรนะ อ่าที่เพลงมันมีอะไรนะสันดานอะไรนะเพลงมันชื่ออะไรของใครเนี่ยสันดานมันไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะบางทีที่เราบอกว่าอะไรนะภาษาจีนว่า
อืม
เจียงซันหนานอีเปิ่นซิ่งหนานไก่ แปลว่าอะไรวะแม่น้ำฉางเจียงเนี่ยเราจะดัดให้มันตรงให้มันอะไรเนี่ยยากมาก แม้แต่นิสัยคนเราเหมือนกันยิ่งสามีภรรยาลูกหรือว่าอะไรเนี่ยเราอยากจะดัดนิสัยให้เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้โอ้โหตัวเราเองเนี่ยอย่างอาตมากว่าจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยยี่สิบแปดปี ไม่ว่าจะเรื่องรูปลักษณะการแต่งเนื้อหรือว่าการพูดกันอะไรเรามันพูดเนี่ยอย่างเมื่อก่อนเนี่ยอาตมาไม่พูดไม่จานไม่ค่อยพูดแต่หลังที่อันนี้มาปุ๊บโอ้โหพูดไม่หยุดเลยอ่ามันมีอันนี้บางคนบางคนพูดเยอะสุดท้ายไม่พูดบางคนพูดไม่พูดอ่าบางคนพูดแล้วก็อะไรนะตอนนี้อ่าไม่พูดบางคนพูดเยอะอ่าตอนนี้ไม่พูดคนนี้พูดเยอะตอนนี้ไม่พูดแต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นคนคนที่เงียบกลายเป็นคนสงบอะไรอ่า จะเปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะบุคลิกภาพเนี่ยอันนี้เป็นสันดานเป็นเอกลักษณ์ เฉพาะบุคคลใช่ไหมสามศูนย์สาม สามศูนย์สาม สามศูนย์สามโดยเฉพาะรหัสชีวิตเนี่ยเราเห็นเลยคนที่ ทำไมที่แต่ว่าต้องสร้างแบรนด์ตัวเองเราจะมาว่าอย่างของคุณชัยเนี่ยมันต้องมีแบรนด์ตัวเองมีโลโก้ของตัวเองมีอะไรเป็นของตัวเองปุ๊บโอ้โหรู้เลยคุณชัยนวดกดจุดสะท้อนเท้าโอ้โหหนึ่งเดียวในประเทศไทย เราต้องเปลี่ยนแปลงเลยเราไม่ต้องเอาไปว่ากดจุดเท้านี่ของหมอหนึ่งนะของอาจารย์ไกรนะอาจารย์ฉีนะไม่เราต้องสร้างแบรนด์ของตัวเราเป็นเอกลักษณ์ของเราทำนองนี้แหละ โอเค มีเลขอะไรอีกอ่ะ สามศูนย์สามหนึ่งสองสองสี่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สามต่อไปมาดูอันนี้เลข เลขอันนี้ <coughs> สองเก้าหนึ่งหนึ่งสอง
เก้า หนึ่งหนึ่งสอง
ที่จริงเราต้องไปเขียนอันนี้มานะมันจะอันนี้เราจะได้รู้ว่าเป็นไงบ้าง สองเก้าหนึ่ง หนึ่งสองกับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยความหมายเดียวกันนะ
สองเก้าหนึ่งหนึ่งสอง
เดี๋ยวเราจะขีดไปจนถึงสองศูนย์สอง หรือว่าสามแปด หนึ่งหนึ่งสอง นะ เดี๋ยวก็อันนี้ก็จะเป็น สามเก้า หนึ่งสองสาม กับหนึ่งสองสาม กับหนึ่งสองสามขีดไปจนถึงสองหนึ่งสาม กับสามศูนย์สาม ต่อไปเป็นหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่ง กับหนึ่งศูนย์หนึ่ง ขีดไปจนถึงสองแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าสามเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้เป็นรหัสสองเก้าหนึ่งสองเป็นวิญญาณบรรพบุรุษ
สองเก้าหนึ่งหนึ่งสองเป็นวิญญาณ
บรรบรรพบุรุษบรรพบุรุษเขียนยังไงอ่ะ
บอไม้รอเรือรอเรือพอพาน
บอใบไม้รอเรือรอเรือ
รอรอหันค่ะ พอพานค่ะ
พอพาน
บอบอใบไม้ค่ะ
บอยไม้สระอุ
บอใบไม้สระอุ
รอเรือสระอุ
รอเรือ
รอระอุ
แล้วก็สอน
สระอุ
บอใบไม้ใส่ไส้
อ่าตัวไม้ใส่ไส้
สอสาระค่ะ
บรรพบุรุษใช่ไหม
พระอาจารย์
เอ๊ะทำไมแปลกๆเลยมาอ่านไม่ค่อยคล่องเลย
แล้วก็
บรรพบุรุษใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้ก็เป็นวิญญาณครู
เบอร์อะไรอันไหนวิญญาณครู
วิญญาณครูสามเก้าอันนี้วิญญาณนะ
สามเก้า สามเก้าสามเก้าหนึ่ง
วิญญาณ
หนึ่งสอง
ผู้รู้หรือว่าวิญญาณกูรูอะกูรูนี่จะเป็นอะไร วิญญาณเทพหรือพระพุทธเจ้าเดียว